Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าคีร่านะครับผมมีน้องคนนึง
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุด
บอกให้ผมสอนเล่นคีร่าหน่อยนะครับเออคีร่าป่านะแต่ก็ ผมต้องบอกไว้ว่าตัวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นอาจจะไม่ช่ำเท่าป่าธรรมชาตินะครับ
ตัวจริงๆนะ
จังหวะเขาจะเถื่อนๆหน่อยนะตอนนี้ก็เบื้องต้นแล้วกันนะครับอันนี้บอกในเบื้องต้นแนะนำในเบื้องต้นแล้วกัน
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เรื่องของ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งนี่ถ้าเหยียบไม่โดนมันก็จะมี กายภาพกับเวทใช่ไหม เออพุ่งเข้าไปคือ skill หนึ่งอ่ะถ้าเราเหยียบเขาไม่โดนนะครับเราจะตีเป็นกายภาพแต่ถ้าเหยียบโดนเมื่อไหร่นะครับเราจะตีเป็นเวททันทีแล้วแรงด้วยนะครับส่วนถ้าเหยียบโดน เหยียบโดนใช่ไหม skill หนึ่งของเขาอ่ะเออ skill หนึ่งของเราเนี่ยจะพุ่งไปหาฝั่งเขานะครับแต่ถ้าเหยียบไม่โดน skill หนึ่งของเรานะครับกดพุ่งเข้ามาหาเรานะครับเออกดอีกทีมันจะพุ่งเข้ามาหาเราเออ
สิ่ง
เหยียบโดนพุ่งไปหาเขาเหยียบไม่โดนพุ่งมาหาตัวเราแทนนะครับ ประมาณนี้ skill สองก็ง่ายๆครับหลบซีซีหลบสกันเอ้ยหลบหลบ stun นะครับหลบ skill อะไรอย่างงี้ ธรรมดาเลยครับ
เซฟีร่าเป็นของ
แล้วก็ skill สามนี่
แกคิดจะไปไหน
skill สามเวลาอยู่ที่บนกำแพงนะครับหรือว่าอยู่ในกระโปรงกำแพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะไม่โดนแบบซีซีเลยนะครับอันนี้คือแบบข้อดีของคีร่าคือตัวโหดเลยนะครับผมอันนี้แบบ rank สูงๆเขาไต่กันเลยนะครับเป็นตัวแบบตัวเทพทันทีนะครับ
ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
ใครเล่นไปนี่ แบบจังหวะสองจังหวะมันจะมี refresh นะครับถ้า ulti ของเราหมดนะครับมันจะ refresh skill หนึ่ง skill สองทันทีนะครับ ก็เหมือนเรากับเหมือนกับเรามี Devil Awakening เออเหมือนกับเรามีด้วยนะครับ ตัวมันค่อนข้างเถื่อนเลย ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของ combo ก็ง่ายๆ skill หนึ่ง skill สองเข้าไปแล้วแต่จังหวะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสวยกันดีกว่า โอเค แนะนำเบื้องต้นประมาณนี้
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มันวิ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ตอนแรกฟังอาจจะงงๆเดี๋ยวก็เอาภาพประกอบไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
กำลังไปหานะ
อยู่ในการซีซีกระโดดปึ๊บถอยมาก่อนยิงสามทีครับ กระโดดเกี่ยวหนึ่งที จึ๊บ หลบตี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 อ่า เรียบร้อยครับเนี่ยถ้าโดนก็พุ่งไปหาเขาเลยนะครับผมส่วน skill สองใช่ไหมมันจะมี stack ข้างล่างสีขาวๆนะครับสามอันสามขีดนะครับก็คือเราจะตี ไกลเนี่ยได้สามครั้งนะครับ ประมาณนี้ แรงด้วยนะแรงด้วยนะครับ ตัวเข้ามาแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ damage แรงมาก คือร่างหินเราอะ เฮ้ย โอ้โหอย่างซวย หลบมาก่อน โอเค โอ้ย โดนระเบิด แต่แต่ให้ support ตายดีกว่านะครับให้ support ตายดีกว่า โอ้โหเข้ามาแบบนี้ <laughs> จะบอกว่าเข้ามาแบบนี้ก็แหลมดีครับ ไอ้ กูหลบซ้าย กูหลบกูรอด แล้วเพื่อนเก็บไปให้แล้วปาดไปหนึ่งทีครับ โอ้ ยังเล่นกันต่อตรงนี้เรียกได้ว่าดุเดือดเลย
Super creep กำลังถูก
ไปกันต่อครับตรงนี
คิดถึงก้ลิ่นอาย
โอ้โหของฟาร์มผมมีแค่สองอัน เดี๋ยวผมขอไปแท็กนาคอสหน่อยแล้วกันนะครับ เอา spell ป่าไปด้วยนะ
ขอกอดหน่อย
อันนี้เป็นการเดินเกมของป่าก็
ท่านคือคนที่พิเศษ
อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเออผมก็เอามาเล่น offlane นะครับ
กำลังไปหานะ
แต่วงเล็บไว้อีกทีนะวงเล็บไว้อีกที วงเล็บไว้นะครับก็อย่าไปหาทำนะคีร่าป่ามันโหดอยู่แล้วนะครับเดินเกมในช่วงต้นเกมกลางเกมอะไรเงี้ยเออผมคิดว่าดีกว่านะเอาไปเล่นในป่าดีกว่า offlane เยอะนะครับดีกว่า offlane เยอะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เป็นของ
skill หนึ่ง skill สองตีตีตีสามทีครับแล้วก็ skill หนึ่งอีกทีหนึ่งประมาณนี้ combo ง่ายๆครับ ส่วนครับไม่ถึงไกลจริงๆเนี่ยใช้ skill สองเข้าไปแล้วก็กระโดดด้วย skill หนึ่งต่ออีกทีนะครับ ตกใจหมดเลย
ข้าอยากได้อะไรก็ต้องได้
ผมอยากได้ อยู่นี่เลยเออการซีไปก่อน โอเคน่าจะได้ละ คือที่ปวดเปลี่ยนอยู่แถวนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่างไรครับเอา spell ป่ามามันก็ต้องเวทกันบ้าง เออกว่าจะสามสิบผมคิดว่า น่าจะอีกนานเนี่ย เอาตรงนี้ไปด้วยแล้วกัน ตรงนี้ก็บวกอีกหนึ่งนะครับ
ขอกอดหน่อย
อ่าบวกอีกหนึ่งหน่วย แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นดาบแซดเลยนะครับโหสลับแล้วซะด้วย เดี๋ยวเรียกรวมกลุ่มก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเน้น เน้นตัวนี้ก่อนเลย อืมเดินออกมาก่อน แล้วเราก็รอ skill อีกทีครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
โอ้ย stun อะไรครับพี่ เรียบร้อยครับผม วันนี้นาคอสเปิดให้ก่อนเลยอะ
ช่วยด้วย
จะเข้าไปแต่ละทีในโอเมก้านี่น่ารำคาญมากนะตัวค่อนข้างเวรเลย <laughs> คิวสองต้องอยู่อยู่ใน triangle ของเรานะครับ ก็คืออยู่ในสามเหลี่ยม เออ ฝั่งเขาก็ถึงจะ stun นะครับ วันนี้น่ากลัวว่ะ ไม่เอาดีกว่าครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บับ ก็เล่นเล่นได้นะ เวลาที่เราอยู่ในสามเหลี่ยม skill สองของเราก็เพื่อนๆก็ ดูระยะเวลาว่าเราอยากจะออกตอนไหนหรือว่าอยากจะสวนตอนไหนนี่ครับ อืม สามารถบังคับแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าแอนาล็อกเดินอะไรเงี้ย เราจะหลุดจาก skill สองทันทีนะครับ นี่โอ้โหมันเล่นจังหวะได้เยอะๆครับคีร่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะตรงนี้ แล้วขึ้น Frost Guard มาครับ ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างแรงนะ patch นี้เขาก็เน้น Frost Guard กันนะครับ อืมเอาไว้รักษาตัวเองด้วย แล้วก็พลังแฝงอะไรเงี้ยเลือกเอาเลย Curse of Death หรือว่าพลังแฝงโล่นะครับ เหยียบไม่โดนอันนี้ แบบนี้ก็ตามต่อครับ skill skill ulti หมด skill หนึ่ง skill สอง refresh ทันทีนะครับ
รอพวกแก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ในยุคนี้ผมเห็นเขาเอาพลังแฝงโล่กันมากันมาค่อนข้างเยอะนะเออ แล้วแต่ชอบครับพลังแฝง อิ่มจัดน่าจะมีคนหิว <laughs> เทวนัทเทวนัทหมั่นไส้ เทวนัทน่าจะโดนล้วงไปครับ เวกกันต่อครับตรงนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ่าโอเคแปดนาทีแล้วก็ สมควรจะเอา Dark Slayer แต่ตรงนี้ผมขอดักสักหนึ่งคนเหมือนจะมีคนเข้ามากันป้อมด้านบนเลยครับไม่ carry ก็ mage ไม่ carry ก็ mage แต่วันนี้
ขอกอดหน่อย
ตันไป เอ๋เรียบร้อยครับ มันเป็นตัวดักพุ่มที่โคตรเวรเลยหรือว่า มงเข้าไปเลยนะครับเดินเข้าไปในหินแล้วก็แบบมงใส่ฝั่งตรงข้ามเลย โอเค ไปช่วยลัมเบอร์กันดีกว่า อันนี้ลัมเบอร์เขารับเลนให้เรานะครับ เราก็ไปสุยข้างบนมา <laughs> ยิงสลับได้แล้วแหละ แต่เพื่อนแบบ timing สลับอะไรน่าจะยังไม่มี ในพวกเพื่อน โอเค ไปถึงก็จิ้วจิ้วจิ้วไปก่อนนะครับ ตัวเก่งมากตัวนี้ตัวนี้แบบผมพูดตรงๆว่าเก่งมากนะครับ เหมาะสำหรับไต่ rank เลย แล้วก็ อ่า อุ๊ย จะเป็นคีย์ก่อนไม่ได้ฮะ เราต้องขึ้นเป็น Star Ball ดูก่อน เดี๋ยวคีย์เราค่อยขึ้นอันสุดท้าย นั่นนะฮะ ก่อนเราจะไปสู้นะครับ เราก็ต้องมี buff ฟ้าไปก่อน แล้วตอนนี้ผมจะดัก offlane ด้วยฮะ เป็นไทม์ไลน์เขาเรียกว่า ลายการเดินของ offlane อยู่ในนี้สกันซีซีแล้วตายเรียบร้อยครับ
ความตายรอพวกแก
ความตายรอพวกแกอยู่ <laughs> คีราพูดแบบนี้เลยฮะ เดี๋ยวเอา Star Bob นูไปก่อนนะครับ ยังไม่มีอ่าตีไกลๆก็ skill สองแล้วก็ ชิปหายแล้ว เฮือก อันนี้ผิดพลาด สวยครับ เมื่อกี้ผมกะแบบว่าใช้ skill สองแล้ว บางทีโจ๊กเกอร์เขาโลกอะไรเงี้ยเขาจะ ulti ใส่ creep แต่ creep มันตายไปก่อนนะ stack ตอนนี้ก็ เริ่มมีครับ เริ่มมีแต่ก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ ก็ขอฟาร์มเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ ขาดอีกสิบ นั่นแน่ล้วงนี่ครับ นึกว่าจะย่ำโดน ปาบตาย ออกมาก่อนแล้วก็ skill หนึ่งแทงเข้าไปครับ ตรงนี้ถอยยาวเลยก็ หาฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เอาดาบป่าของเราให้แบบสามสิบก่อน
อันไหนตัวจริง
อันนี้ผมจะไม่เอา buff ของนาคอสนะครับ จะไม่เอาเลย เออ นี่ก็ เอาแค่แบบ creep หลุมเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เพื่อนตายก็ขอสวยซะหน่อย ต้องไว้ว่าเราไปรอบเลนนะครับ ให้ buff ป่าดีกว่า นาคอสที่ขาด buff ฟ้าไปก็เหมือนขาดใจตาย
จริงกันนะ
นั่นแน่ อยู่หรือเปล่า ถอยหลังไปในจังหวะนี้ ปุ๊บสอง ชิบหายละ สองหลบมาก่อน โอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ ย ยังมีชีวิตรอด เออ อย่าลืมเพื่อนๆอ่า ลืม ลืมไปเลยว่า skill ของคีร่าสามารถดูดเลือดได้ด้วยนะครับ เออ นี้ไม่ได้เอาแบบ rune rune ดูดเลือดมานะ มันดูดเลือดด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วแรงด้วย ดูดเลือดแรงด้วยเนี่ย แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยทีเดียว แค่มีแบบ buff ฟ้าเดินเล่น skill mana ของเราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ
Sorry. ระวัง Dark Slayer ให้ที
สวยเลยนะคอส
ศัตรูเรียก Dark Slayer
สวยเราต้องเป็นตัวนี้ เราต้องกระโดดมาเป็นตัวนี้ ตัน สามทีเรียบร้อยครับโจ๊กเกอร์แพ้เวทอยู่แล้ว <laughs> ตัวแท้งเราไม่เอา
เจ้าซ่อน
เราจะไปเอาตัวซ้ายแบบ ซ้ายแบบทำไมไปเดินเร็วจังวะ เดี๋ยวเราจะใช้ skill สองเข้าไปแบบว่าเปิดพุ่มให้ก่อนนะครับปึ๊บ โอ้โห stun เรียบร้อยด้วย <laughs>
กำลังไปช่วย
เกียนมันเกียนตัวที่ skill สองกับ ulti คือมีประโยชน์ทุก skill ครับ
ไม่ต้องตกใจกำลังไปหา
ใครเคยโดนคีร่าแบบว่าเป็นแบบนี้เลย ผมก็ปวดหัวคีร่าเหมือนกัน โอเคคริใช่ไหม เดี๋ยวถ้า
อันไหนตัวทีกันนะ
ถ้าต้นเกมหรือว่ากลางเกมอะไรที่โอ้ฝั่งเราเล่นแม่งโหดว่ะโหโหดทุกเลนเลยเกมนำอะไรอย่างเงี้ยคริก็ดีนะครับ
ไม่ต้อง
แต่ถ้าเกมตามเมื่อไหร่ หรือว่าเกมตึงเมื่อไหร่นะครับ เปลี่ยนเป็นโอฟ นะครับผมไม่แน่ก็ดูก่อนว่าเกมนี้จะตึงไหมฮะ
ถึงกลิ่นเจ้าซ่อนนะ
มันเป็นคนเคลียร์ creep ล่างเลย เคลียร์ creep ล่างก่อนแล้วกันนะฮะ stack อาดาบฟาร์มก็ใกล้เต็มละ
จะไปไหน
เคลียร์อีกสัก wave หนึ่งครับ
เซฟิร่า
เขาปล่อย Dark Slayer มาด้านล่าง
เป็นของข้า
ขอแล้วกันเพื่อน อันนี้ขอ <laughs> ขอสักอันหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเรา
เหมือนเราจะต้องเล่น
กำลังไปหา
งับเข้ามา เรียบร้อยโอ้โหเราเล็งเราจะเล็งพวก carry ก่อนนะครับ ตัวแบก damage ของทีม มาละแล้วก็นี่ฮะ เราจะเซตเป็น โอฟปุ๊บ เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้องกัน
ไม่
ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ซ่อนนะ
เงินเงินผมน่าจะซื้อ ซื้อล็อกชิวไม่ได้เซตประมาณนี้ก่อนแล้วกันเผื่อได้เล่นนะครับ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เหลือป้อมสุดท้ายป้อมบนก็
Dark Slayer
แต่ Dark Slayer ใกล้เกิดแล้ว God Slayer ใกล้เกิดสิบห้านาทีตรงนี้ ไม่อยากจะตายอะขอทำ wave ก่อนแล้วกัน
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของ
อ่า wave บนอย่างสูงครับ
ระวัง Dark Slayer
ไปเราไปรวมพลกับเพื่อนดีกว่า ก่อนไปก็แวะสักหนึ่งตัว <laughs> เล่นสองเครื่องเอาดีเพื่อน
คิดถึง
ป้อมเลนกลางของ
เอาดีเพื่อนเล่นสองเครื่องเลยเหรอเล่นไงวะเนี่ย เล็กโจ๊กเกอร์ครับแต่ว่า
กำลังไป
ตัวที่ไกลที่สุดก็น่าจะเป็นโอ้โหแล้วโดน skill ของ สวน โอ้โห สวนนี่ที เกี่ยวสองจิ้วจิ้วจิ้วเรียบร้อยครับ คือตัวแม่งน่าเกลียดนะครับเหมือนกับ อ่ะผมผมผมตอนแรกผมจะออกเป็น Rock Shield ด้วยใช่ไหมแต่คราวนี้การเงินมันมันไม่พอนะครับอ่าก็ได้เท่านี้ skill สองมันก็เหมือนแบบหลบได้อีกรอบหนึ่งนะครับเออเหมือนกับมี item อีกอันหนึ่งอ่ะ เกรียนจัด
แกคิดจะไปไหน เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
ใครเล่นเป็นนี่โห เพื่อนจะโหดทันทีอะใครเล่นเป็นนะ อุ้ยตันสวยครับตันที่สอง ใจเย็นๆครับ กลางแบบนี้เราอาจจะโดนไอ้ตัวลงนี่ สะบัดเข้าให้ได้ฮะตายเลยแน่
กำลังไปหา
<laughs>
An ally has been defeated. No, no.
บนไหมเพื่อน บนไหมเพื่อน สวยเลย
Has been defeated.
อืม รู้สึกว่า น่าจะไม่มีอะไรทำเลยฮะนาคอสก็กลับบ้านผมคิดว่าไปดันด้านบนก่อนดีกว่าครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ไงมันก็เหลืออีกป้อมหนึ่ง อ่ะแจ้งเพื่อนไปก่อนให้แบบว่ารอผมให้รอให้รอผม
คิดจะไปไหน
มาเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนี้ อ่ะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตายแบบนี้ God Slayer ตัวถัดไปต้องขึ้นแล้วครับแล้วก็เหลืออีกหนึ่งป้อม นั่นแน่แน่เหมือนจะมีคนหลุดมาเคลียร์คลิปแบบนี้
ซ่อนนะ
เรามีเคียว เรามี
ไม่ต้อง
โอ้ย
โอ้
วันนี้แพทนี้แรงมากฮะ
ดีจัง
ยอมเลย อ่ะเดี๋ยวเรารอ God Slayer ตัวถัดไปเกิดแล้วกันนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวรอเพื่อน เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่ God Slayer อีกทีครับ
เป็นของข้า
จะไฟใหญ่ก็เซตไว้ครับตอนนี้โอ้โหการเงินพอสลับสาม item ครับพอละ อีกสี่สิบวินาทีครับมีโอฟใช่ไหมโอฟ อ่า
เจ้าซ่อนนะ
ร็อกชิลเคียวนะครับ
ข้า
อันนี้ลองเล่นดูเผื่อได้ ไม่ได้ก็ถอยเลยฮะ ไม่ได้ก็ถอยเลยครับ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ยืนยืนยืนเป็นแบบตัวตึง ดึงเชิงซะหน่อยเผื่อลัมเบอร์โดนยัดเนี่ย สิบแปดวินาทีตรงนี้ God Slayer กำลังจะเกิด เคลียร์ล่างครับ เคลียร์ให้ creep มันดันดันป้อมไป
อันไหน
โอ้ยแล้วนาคอสโดนเก็บแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะต้องมีปาปิก้าชิบหายแล้วนาคอสไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ กำลังไป
เกี่ยวหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็น เว้ยมันต้องอยู่ในกำแพงว่ะ เจอตันไปสองทีแบบนี้เกือบคิดเนี่ย
Has been defeated.
เหมือนเพื่อนเก็บเจ้าเตียวเซียนไปได้ครับ แต่ดูเหมือนว่าสามต่อสองแบบนี้แล้วผมโลแบบนี้ ผมโลแบบนี้โอ้เรียบร้อย ไปเลยกันตัวมาใครตัวมัน
ขอกอดหน่อย
อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะอ่าชิ้นจริงๆชิ้นสุดท้ายจะเป็นโอฟก่อนก็ได้นะครับ
เซฟีร่า
หาย
กำลังไปหานะ
เกี่ยว อืมอติไปแล้วนี่
เจ้าซ่อน
เชี่ย เชี่ย โอ้โหอย่างเมม
คิดจะไปไหน
กูรอดได้ยังไงวะเนี่ย สูดหายใจลึกๆ เฮ้ย หมาเคสติตอนนี้ใช้ไปหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรต่อเหมือนกันฮะกลับมาเป็นครีใหญ่อีกครั้ง ไม่ตายว่ะตัวมันแข็งเกิน เจ๊เกี่ยวอ่าโอเมก้าครับเออแต่ก็ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรอะ โอเมก้าเจ็บแล้วเราเห็นฝั่งตรงข้ามอยู่ไกลมากเขาเคลียร์คีปอยู่นะครับเรารักไก่เลย เย้ย นึกว่าจะโดนล้าซะแล้วฮะพันดิตผมก็ไม่มีจะรักไก่เขามาตัวเดียวเกือบเสียว มีได้เสียวเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่เกือบเสียวเมื่อกี้เสียวเลย เกพีกันทีอะ แล้วก็ เกาะเกิดเราหมดแล้วใช่ไหมเกาะเกิดเราหมดผมคิดว่า ได้ประมาณนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เชยลืมสีเขียว เชย เอาละครับตรงนี้เราจับภาพที่ตรงนี้ครับเขาไล่ตั้งแต่ป้อมใหญ่เขาจนมาถึงนี้แล้วเขาสับเขารำเรื่อยๆครับเขารำแล้วลัมเบอร์อันติเพื่อที่จะผลักเข้าไป จังหวะนี้แล้ว แล้วเอาฟิกเกอร์หลบ สตันโดนทันทีครับ
เกิดมา
เทวนาถ
รอด
โอ้โหเป็นเจ้าจีขี่ม้าขาวเข้ามาครับ
ข้าหา
ตั้งแต่นู่นน่ะ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าเออจะเลิกตามแล้วก็ไม่ได้ plan สรุปไม่ตามสุดครับ ถือว่าตึงทั้งคู่ครับเกมนี้ แค่ป้อมบนป้อมเดียวไม่แตกนี่ก็ถือว่า
ใจ
ฝั่งเขาก็กันได้ ฝั่งเขาก็สวนได้เหมือนกันนะครับ เราก็ขึ้นบ้านไม่ได้ เออ นี่คือปัญหาตรงนี้
กลิ่นอายของแม่จังเลย
แล้วเราจะเอา God Slayer คือเราได้ไปหลายรอบมากนะครับ ขึ้นบ้านไม่ได้
กำลังไปหานะ
ยับ
ขอ
ว้า ไม่มีใครเลย ไม่แน่ใจว่าจะจะต้องรอ God Slayer ตัวที่สามไหมครับ แต่ว่า ห้าสิบ นาทีตรงนี้ เอ้ย ห้าสิบ วินาที ห้าสิบ นาที โอ้โห เกี้ยว สวย เฮ้ย โอ้ เลิกสตันทีครับพี่ เกี่ยวไว้ที่ สวย ฝั่งเขาตายสาม อืด มีไอเทม มี skill มี item มี skill
กำลังไปหานะ
ฟับ กลับไปหาลิโป้ กลับไปหาลิโป้ซะ โอ้ย เกมเต็มๆฮะวันนี้ ผมไม่มีอะไรเกมตึงๆ เมื่อวานก็ยี่สิบกว่านาที วันนี้ไม่ยี่สิบนาที โอ้ย ประมาณนี้ครับก็น่าจะได้เรื่องของเบื้องต้นก็ลองเข้าไปเล่นกันดูครับ skill ถ้าไม่ถึง skill สอง skill หนึ่งแล้วแต่จังหวะเลยนะครับ ไปดูในคลิปได้เลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาจ้าไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม